โอ้โหอันนี้คือต้นเสน่ห์จันทองฮะก็ถือว่าเป็นไม้มงคลที่ น่าสนใจฮะก็ เป็นไม้มงคลเกี่ยวกับเรื่องของเมตตามหานิยมนะ ถือว่าเป็นไม้ประดับไม้ฟอกอากาศที่ ถือว่ายอดฮิตเลยฮะช่วงนี้นะ ชื่อของเขาก็ดีด้วยนะเสน่ห์จันทองครับผม
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กก็พามาชม ไม้ประดับอีกชิ้นหนึ่งนะ ที่ถือว่า เริ่มหายากกันแล้วนะ อันนี้คือเสน่ห์จันทองฮะ เป็นไม้สวยๆไม้ประดับที่ ชื่อก็งามนะ นามก็เพราะนะไอ้รูปก็งามนามก็เพราะนะฮะ เนี่ยเสน่ห์จันทองนะถือว่าเป็นไม้กำลังยอดนิยมเลย อันนี้ร้านคุณกิ๊กนะอยู่ ที่200 บาทนะ แต่ว่าไม่เหลือฮะพวกนี้โผล่มาปุ๊บก็ลูกค้าคว้าแล้วฮะนะ น้าเล็กก็ขอมาถ่ายให้ชมกันนะดูว่าลักษณะเป็นยังไง ก็ถือว่าเป็นไม้แปลกสำหรับน้าเล็กเพราะว่าน้าเล็กก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะ ดูก้านของเขาฮะก้านเขาออกสีส้มๆนะเนี่ย ก้านออกสีส้มๆแล้วก็ใบที่ออกมาใหม่นะมันออกสีเหลืองทองนะเขาก็เลยเรียกว่าเสน่ห์จันทองครับผมนะ ส่วนชื่อวิทยาศาสตร์นะเล็กก็คงไม่ต้องไปค้นหาหรอกนะ พามารู้จักให้รู้หน้าตาของเขาว่าเสน่ห์จันทองเป็นยังไงเห็นไหมฮะเนี่ย ใบออกมาใหม่เหมือนสีทองเลยนะฮะ สวยจริงๆฮะนะ นี่แหละต้นละ200 บาทนะ โดนจัดไปแล้วฮะนะ เนี่ยโผล่มาต้นเดียวก็เรียบร้อยแล้วฮะนะ คือไม้พวกนี้เป็นไม้หายาก พอโผล่มาก็ลูกค้าคว้าทันทีฮะ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผม สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามกันนะครับผม